ถึงเราจักรยานขึ้นมาทั้งหน้าต่างเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันหาย
เฮ้ยจักรยานจากล่างดีกว่า
นี่แหละเดี๋ยวมันหาย
ล่ามโซ่ไว้ดิมึงก็ถอดโซ่ออกล่ามไม่ดิโซ่มีโซ่มาเนี่ย
โซ่ไม่อยู่
ฮะ
โซ่ไม่อยู่
โซ่ไปไหน
เอาล่ามช้างอยู่
อุ้ย
ดูยังเนี่ย
เฮ้ยบาลี
อะไร
เอ็งมาจากไหนวะ ใครตั้งชื่อมึงว่าบาลีเนี่ย
แหมแล้วใครตั้งชื่อพี่อ่ะสัญกิจ
มึงชื่อสันสกิตเหรอ
ใช่
บาลี
บาลี
กับสันสกิต
ใช่
โอ้โห บาลี
เอาไหมเอาไหม
อะไร
มิยาบิมิยาบิ
โอ้โห
ตายแล้วเบาหวานขึ้นอีกแล้วอ่ะ ใครจะมาอยู่ด้วยไอ้คนขี้โรค อยู่ไปก็ต้องรักษา
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย ตายเออไอ้อ้วน
ไอ้หนูเป็นไงลูก ไอ้หนู เป็นไรลูก
พ่อพ่อ พ่อ
เบาหวานขึ้นเหรอ นี่ เล่นในละครหรือเรื่องจริงเนี่ย ถามจริงถามจริงถามจริง
ละคร
ละคร เอายาเอายาลูก
พ่ออย่าทิ้งนะครับ พ่อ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 
หนูลูกเอ้ย
พ่อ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 
บอกลูกเอ้ย
เป็นไรครับพ่อ
เองเป็นลูกพ่อไงลูก
พ่อ
เบาหวานเองขึ้นลูกเอ้ย แล้วแฟนเองไปไหนแล้วล่ะ
มันทิ้งผมไปแล้วครับพ่อ
เออ นี่
ไม่มีพ่อสักคน ผมตายแล้วพ่อ
ลูกเอ้ย
ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่รักเราจริง เท่ากับแม่กับพ่อ พ่อบอกพ่อบอกพ่อ
ทำตัวดีลูกนะ
ผมจะทำตัวเป็นคนดี
ไม่มีพ่อคนไหนเลยที่โกรธลูกโลลูก
ผมจะไม่ทำร้ายพ่ออีกแล้วครับ ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างทดแทนบุญคุณพ่อให้อภัยลูกนะพ่อนะ
ต่อไปนี้นะเป็นคนดีลูกนะ ครับเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่
เฮ้ย
อยู่ในห้องเปล่าลูกเอ้ย
ครับครับครับ ครับ จักรยานจักรยานด้วย จักรยาน เดี๋ยวก่อนครับพ่อเดี๋ยวก่อนครับ เข้ามาได้แล้วครับ
อะไรลูกเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรครับ
หนังสือโป๊ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับคือหนังสือไม่ใส่เสื้อผ้ากันนั่นเอง
แล้วดูอะไรชุดว่ายน้ำขนาดไหนฮะ
เพื่อมานำมาฝากครับ ก็ไม่มีอะไรครับมันเรื่องของผมนะพ่อไม่ยุ่งกับผมเลย
ทำไมเราไม่สนใจเรียนนะลูก
ไม่สนใจทำไมเรียนพ่อก็
หน้าตาก็ดีทำไมทำตัวแบบนี้นะฮะ
วัน
ทำไมไม่เอาดีทางด้านงานแสดงงานดาราอะไรเงี้ยลูกฮะ
หน้าตาผมดีเดี๋ยวพ่อ แม่ผมบอกตรงนะพ่อวันนี้ผมอยากจะยกค่าตัวผมให้พ่อทั้งหมดเลยวันนี้ เอาเดี๋ยวพ่อยุ่งผมเดี๋ยวพ่อ
ไม่ได้ เข็มขัดเส้นนี้มันทำให้คนเป็นคนดีได้
พ่อตีผมเหรอ
ก็ต้องตีลูกสิ
เอาดิเดี๋ยวตีผมโทรหาปวีนาเลยตอนนี้เลย
เดี๋ยวเป็นพ่อแล้ว
โอ๊ย
ฮะ
พ่อผมทำไม ผมผิดอะไรอ่ะ
พ่อตีเนี่ยไม่ตีเจ็บแต่ตีให้จำตีให้จำ
นี่ผมจะอ่านหนังสือสอบแล้วจะเตรียมเขาเรียนในร้อยเนี่ยพ่อมากวนใจผมอยู่นี่มันอะไรก็ไม่รู้ตีผมอยู่ได้เลย
กินนมลูกขากินนม มาทางนี้ ลูกจะสอบอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นตำรวจอยู่มาลงมาล่ออยู่แล้วเนี่ย
ตำรวจบ้าตำรวจบออะไรล่ะมาดูแต่หนังโป๊ดูหนังสือโป๊
ทำไมพูดทำอย่างนี้
หนังโป๊ที่ไหนล่ะมันไม่มีแต่หนังสือเนี่ย
เธอเชื่อลูกสักวันหนึ่ง
เขาเที่ยวกันลุ่มลูกเคยออกไปไหม
สักวันหนึ่งเธอจะเสียใจ
นี่กินแต่นมมาเนี่ย
เธอให้ท้ายลูกอ่ะ
ยกซดด้วยยกซดนมด้วย
โอ้ยกซดนมด้วย
ไปเลย อ่านหนังสือแล้วรีบนอนนะคะ
ครับแม่ครับเนาะ
จุ๊บแม่รักหนูนะ
ครับผมครับ
ครับ
นี่นัดเพื่อนไว้นัดเพื่อนไว้ที่สยามเขามีงานวันสงกรานต์ด้วยเนี่ยเขาเรียกสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้าครองโลกนี่ที่สยามตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่15เลยงานเข้าฟรีแต่ว่า ใครที่มีดีไซน์เป็นผ้าขาวม้าเนี่ยเขาจะมีรางวัลพิเศษให้ เสื้อเป็นผ้าขาวม้ากางเกงผ้าขาวม้ารองเท้าผ้าขาวม้าอะไรก็ได้เป็นผ้าขาวม้าของโลกเดี๋ยวนี้ไปนัดเพื่อนไปแล้วแล้วเจอกันเจอกัน
เออ อะไรลูกฮะ สงกรานต์เมษาผ้าขาวม้า ลูกเอ้ย พ่อคงสั่งเวลา ย้อนไปเล่นกับพ่อเหรอลูกฮะ
เฮ้ยอย่ายุ่งเฮ้ย
สงสัยจะเป็นทีมคอนเสิร์ตเขาลูก
อยากเจอ
อย่าไปสนลูกนะ
เฮ้ยดูดิ
พ่อบอกแล้วลูกอย่าไปซนลูก
งานนี้ผมก็ไม่ได้ดื่มแล้วเนี่ย เมาได้ นี่ใกล้ยังอ่ะใกล้ถึงยังเนี่ย
เมื่อไหร่พวกพี่จะไปอ่ะ ผมจะได้เล่น
เอาได้เลย
อยากจะมาเต้นกันลูกเอ้ย
อยากเต้นเนี่ย
อ๋อ แล้วก็มาเลยนะ
สักหน่อยสักหน่อย โอ้ข้าวมาก่อนเลย
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูเอาแกงนั่นตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
บ้าป่ะเนี่ย
เขาอยากเต้นด้วยเขาอยากเต้นด้วยพี่
ไอ้โหน่งไว้หนูทำไมวะ
ไอ้โด่งพร้อมกว่านี้
เฮ้ยน้อง
อุ๊ยอุ๊ย
เป็นใครอ่ะ
หนู จะมาเที่ยวงานที่สยาม
โอ้ไปกับพี่เลย
แต่ว่า หนูมีรถมาก็เลยติดรถพี่มาไง
เออหนูชื่ออะไรเนี่ย
ด้วง
ด้วง
ไอ้อ้วน
ใครอ่ะ
เอ้าเรียกใครอ่ะมีสองคนน่ะ
จัดการไปเลยพี่
ไอ้โหน่งเอาหนวดออก ไอ้น้องโจอี้เป็นมันขาวขึ้นแล้วกับดำๆไม่ใช่เหรอวะ
ใครก็นี่แหละ
นี่น้องโจอี้บาซู คนละคนกัน
เฮ้ย
ชื่อเขาเหมือนกัน
นั่นไอ้โจอี้บา
ไอ้ดำๆไอ้โจอี้บาซูอันนี้โจอี้บอย
คนละคนกันเหรอ
บ้า
เฮ้ยโจอี้บอย
ครับบอย
ขอเพลงไก่จ๋าสายันสักเพลง
นักดนตรีไม่ได้เอามาครับ
ไม่ได้เอามา นี่
อะไรเหลือเฟือ
พี่อย่ายอมพี่อย่ายอม
ไอ้โป้งเหน่ง
อะไรข้อง
อย่าไปมีเรื่องลูกอย่าไปมีเรื่องลูกเอ้ย
แฟนเราให้
แล้วแฟนเราได้ไงนี่แฟนผมนี่
บ้าฉันไม่ใช่แฟนแก
เงียบไปเลยขาหนีบดำ
เงียบไปเลยไอ้ที่ไทยคอ
นี่เธอเป็นแฟนฉันนะ
ฉันเป็นแฟนแกแต่ฉันเป็นเมียเขา
อย่าเข้ามา อย่าเดินเข้ามาอย่าเดินเข้ามา มันกันนรกกันสาบเข้าไป
เป็นพ่อของเขา
แตะปากเลย
มาเที่ยวงานนี้อย่าทะเลาะกันลูกเอ้ยอย่าทะเลาะกัน
นี่หยอกบอกลูกลุงเลยอย่ามายุ่งกับด้วง
พ่อนี่นะแฟนผมเนี่ย
ก็เลิกกันแล้วลูกเอ้ยอย่ามายุ่งลูก
มันแย่งแฟนผมไปอ่ะ
เป็นอยู่กับมันได้ยังไง
ใครจะไปอยู่ได้ไอ้โรคเบาหวาน
นี่ดูเลย
เดี๋ยวกระทบคนนู้น
เนี่ย ไปอยู่กับมันได้ยังไงดูจะดิเนี่ย
มันเหมือนอะไรพี่
นี่ถามจริงอะไอ้จักรแล้หรือว่าสะแหน่โดนน้ำเปียกๆมาเนี่ย
โอ้โหจะอาสะอาดตายแล้ว ส่งแฟนผมมาพ่อวันนี้ลูกขอนะ
เดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวกันลูก
ไม่ไรเพื่อนลูกเยอะแยะเลย
ใครเพื่อนฮะ
ถามด้วยว่าเขาเอา
ผมขอคุยกับผู้หญิงคนนี้สัก15 นาที
ได้
ได้แค่3 วิ
ขอ2 วิ
ให้เต็มที่2 วิครึ่ง
ก็บอกขอแค่2 วิไง
2 วิครึ่ง
ขอ2 วิถ้า2 วิครึ่งไม่เอา
เนี่ย ลูกเอ้ยเพราะว่านะมันจะมีเรื่องไอ้ตรง2 วินี่แหละ
กลัวแล้วพ่อเพื่อนๆลูกเต็มเลย
เอาไปเรื่อง
ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องไม่มีเรื่อง
ขอคุยด้วย2 วิครึ่งนะ
หมดเวลา
โอ้ย บ้าไหมเนี่ยไอ้พวกผู้ชาย
ไอ้ดง ไอ้คำว่าปวกตัวผู้จะไม่โกรธเลย
พวกผู้ชาย
โอ้ปวกตัวผู้ชายด้วย
นิดเดียวนะ
คุยเลยแป๊บเดียว
ที่รัก ทุกสิ่งทุกอย่างฉันให้อภัยเธอหมดเลยวันนี้ฉันขอได้ไหม
ขออะไรล่ะ
ขอให้มาสนุกกับฉันฉันขอร้องนะ
เฮ้ย
ยังไงเธอก็เป็นแฟนฉันนะ
เรียบร้อยยัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
ไอ้อ้วนมาจับนมฉันค่ะ
น้องมาหาใครอ่ะ
ใครทำลูก
โอ้โห
ใครทำลูก
โอ้พ่อ
เมื่อกี้พ่อไม่เห็นลูก
พ่อว่าอะไรนะ
เมื่อกี้พ่อไม่เห็นลูก
ผมตายนะพ่อถึงเห็นเฮ้ย นี่มันเถื่อนกันชัดๆดีกว่า
ทีหลังอย่ามายุ่งกับแฟนของฉันเว้ย
โอ้พี่ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นแฟนผมนะ เอาเหรอเอาเหรออะไรของพี่ผม
ใครทำลูก พ่อไปหาไม้มาอย่าหนีที่โว้ย
พ่อ
ใครทำลูก